สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบอสครับ
ผมเจมส์ครับ
และตอนนี้ กับรายการ
M Motion
M Motion นะฮะในตอนนี้ฮะเราอยู่กันหน้างานร่วมร้อยรอยยิ้ม BCC 159 ปีสดุดีองค์ราชันนะฮะ
ณโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับ พี่บอสครับวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของใครบ้างครับ
อ๋อก็จะเป็นครูอาจารย์ผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ทีมงานต่างๆนะที่ก็ ช่วยกันสร้างงานโรงเรียนครั้งนี้ให้สำเร็จขึ้นมาได้นะครับ
และธีมของงานวันนี้คืออะไรครับ
โอ้ถ้าอยากรู้ขนาดนี้มาเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
อกหักซ้ำๆ ก็เจ็บมาซ้ำซ้อน กับความพ่ายแพ้ไม่มีใครจำที่ไม่มีใครสนใจ
และนี่ก็คือบรรยากาศภายในงานนะครับ และเดี๋ยวผมกับพี่บอสจะพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานกันครับ
มาครับไปกันเลยครับ
เละเทะตุ้มเป๊ะลอย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้
ขายอะไรกันครับเนี่ย
โหกระเพาะปลาไหมครับผม
สวัสดีครับ กระเพาะปลาครับ
โอ้โหนึกว่าหูฉลามมาแต่งตัวไงครับผมโอ้โห
อ๋อครับเป็นกระเพาะปลาสายทานครับเป็นกระเพาะปลา
แสดงว่าพี่ขายเป็นปีนี้เป็นปีแรกหรือเปล่าครับ
ที่โรงเรียนใช่ไหมครับที่โรงเรียนเป็นปีแรกครับ
เป็นปีแรกอะครับ
ครับใช่ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกมาขายที่นี่อะครับ
เพราะว่า ได้รับคำแนะนำมาจากเพื่อนๆของลูกๆนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็
แล้วค่ะ
จากอาจารย์
เพื่อนๆของหรือลูกๆแนะนำใช่ไหมครับผม
ครับ แล้วก็จากอาจารย์ที่โรงเรียนด้วย
ครับผม
ได้รับคำแนะนำ
แล้วขายดีไหมครับ
อะไรนะ
ขายดีไหมครับ
ก็พอครับก็ขายได้ดีครับ
โอ้ครับผม
ก็พอดีลูกชายอยู่ม.6 ปีนี้ด้วย
อ๋อลูกเรียนอยู่ที่นี่ครับผม
ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ
โดนทุกเซ่โรงงานตั้งแต่เช้าเซ็งจังสวยอย่างว่าคิดแล้วมันเสลอสากว่าทิ้งเจอโพดยานคำก็ปิดแล้ว กินได้ก็แต่ห้าวคีบลูกทำเป็นอินบอดี้สลิม
ต่อไปนี้เราจะไปไหนต่อครับเนี่ย
เจ๊ว่ายังต้องไปเตรียมการแสดงในหอธรรมแล้วล่ะพี่บอสมาเข้าไปหอธรรมกันเถอะ
ประเทือง เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล
ถ่ายรูปขยโยกเอาไว้ ก่อนที่จะไม่ได้ถ่าย จะไปตายไหนล่ะพี่ เอ้ย เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ มาร้องเพลงเกี่ยวข้าวกัน มาร้องเพลงเกี่ยวข้าวกันเป็นเพลงพื้นบ้านโบราณเคยมีเฮ้ เอาเฮ้เฮ้จะเตือนผู้หญิง ชีวิตเรา มันมีคำถาม มากมาย ไม่เคยเข้าใจที่
ไม่เป็นไรนะ เอาเป็นว่าคราวหน้าเนี่ยก็ทำให้มันดีกว่าคราวนี้ไง เป็นไงดีไหม
นะฮะแหมสำหรับวันนี้นะฮะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับผมก็ที่ผ่านมานะฮะรายการของเรานะครับผมก็ได้พาทุกท่าน ได้ชมงานครบ 159 ปีของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับผมก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณคุณปิตินะครับผมที่เป็นวิทยากรให้นะฮะและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือน้องเจมส์ครับ
ขอขอบคุณโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำและพบกันใหม่กับรายการ M Motion
M Motion นะครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ บ๊ายบาย
มันไม่หนุกถูกวางสนุก รถโดนทุกเซโรงงานตั้งแต่เช้าเซ็งจังสวยอย่างว่าคิดแล้วมันเสลอ